สวัสดีครับ ผมนายธีศิษฎ์ กิมอ่อนจากวิทยาลัยโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่ วันนี้จะมานำเสนอวิจัยเรื่องเครื่องมือถอดประกอบสลักลูกสูบ เป็นเครื่องมือที่จัดทำขึ้นมาใหม่ ที่จัดทำเครื่องมือถอดสลักลูกสูบขึ้นมานี้ เพราะว่าสลักลูกสูบเป็นชิ้นส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ที่ถอดได้ยากต้องใช้แรงในการดันนะครับ ผมจึงคิดค้นเครื่องมือถอดสลักลูกสูบนี้ขึ้นมา โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อสร้างเครื่องมือถอดสลักลูกสูบ สอง เพื่อประเมินความพึงพอใจต่อการใช้เครื่องมือถอดสลักลูกสูบ จากการวิเคราะห์ข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญทั้ง ห้า คนพบว่า เครื่องมือที่ใช้งานนี้ใช้งานได้ตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ มีประโยชน์ในด้านการเรียนการสอน และสรุปผลจากการใช้งานทั้งหมดจากนักศึกษาทั้งหมด สี่สิบ คน พบว่า หนึ่ง เครื่องมือที่ใช้ใช้งานได้ตามวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งไว้ สอง มีประโยชน์ในการเรียนการสอน สาม ง่ายต่อการทดสอบและใช้งาน
ครับต่อไปเป็นการสาธิตใช้สื่อการสอนเครื่องมือนะครับ ก็อุปกรณ์ที่เรามีก็มีเครื่องมือของเรานะครับ เครื่องมือถอดประกอบอุปกรณ์นะครับ ลูกสูบที่มีสลักลูกสูบอยู่นะครับ แล้วก็เหล็กส่งนะครับ วิธีการก็นำลูกสูบนะครับ เข้าไปใส่ด้านในนะครับวางไว้ตรงนี้ จากนั้นใช้เหล็กนะครับ เข้าไปใส่ตรงสลักลูกสูบ จากนั้นทำการปั๊มแม่แรงนะครับ ให้แม่แรงเลื่อนลงครับแม่แรงเราก็ปั๊มไปเรื่อยๆนะครับ แม่แรงก็จะไปดันเหล็กส่งให้ไปดันสลักลูกสูบออกนะครับเสร็จเรียบร้อยครับ ลูกสูบกับก้านสูบออกจากกันแล้ว นี่คือสลักที่เราออก การประกอบสลักลูกสูบเข้าสู่ก้านสูบนะครับ ก็นำสลักลูกสูบนะครับ ใส่ไปที่รูนะครับ จากนั้นนำก้านสูบไปรองนะครับ จากนั้นเราจะทำการโยกนะครับ ครับ จากนั้นเราจะใช้เหล็กส่งเข้าไปดันสลักลูกสูบเพื่อให้เข้าไปสุดนะครับ ครับ ตอนนี้สลักลูกสูบนะครับ ก็เข้าไปอยู่ใน ลูกสูบกับก้านสูบเรียบร้อยแล้วนะครับ ผลการใช้เครื่องมือครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จครับผม